สวัสดีครับ ผมชื่อต้อมนะครับ หรือเรียกในนามต้อม autopost นะครับ วันนี้จะมานำเสนอนะครับ โปรแกรมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งทำงานได้ auto นะครับอ่าวันนี้จะมาสาธิตตระกูล เอส เอ็ม เอฟ นะครับ ว่าทำงานยังไงนะครับ ผมก็ที่ผมขายอยู่นะครับ ตอนนี้ก็จะมีอยู่ สาม สาม สี่ ห้า ตระกูลนะครับ ก็คือ เอส เอ็ม เอฟ นะครับอ่า Discuss นะครับ พี เอช พี นะฮะ แล้วก็ Dis อ่าเขาเรียกอะไรอะ Classify นะครับ แล้วก็มีอีกหลายๆรุ่นนะครับ ที่อยู่ในเว็บของผมนะครับ สามารถสอบถามผมได้นะครับ ว่ารุ่นไหนนะครับ เหมาะสำหรับคุณนะครับ และคุณนะครับ โปรโมทสินค้าเกี่ยวกับอะไรนะครับ สามารถปรึกษาได้นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูกันสักประมาณ สาม เว็บก็แล้วกันนะครับ ที่ผมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองมารันกันดูนะครับ มันเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้โปรแกรมมันกำลังรันโพสต์อยู่นะครับ ความสามารถของมันนะครับ ก็คือว่านะครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับ สามารถที่จะ เก็บลิงก์นะครับ รายงานนะครับ แล้ว capture page หน้าไว้ได้นะครับ ให้เรามาเอ่อเขาเรียกอะไร ให้เรามาดูทีหลังได้นะครับ เหมือนเป็นการ report เรานะครับ ว่าเฮ้ยมันทำงานให้ไหมนะครับ และอ่าเนี่ยเราเราโพสต์ไปเสร็จนะครับ เราสามารถเอามาเก็บลิงก์นะครับ เพื่อที่จะบันดาลได้ไหมนะครับ เนี่ยนะครับ โพสต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่งเว็บนะครับ แล้วเราลองมาดูนะครับว่ามัน capture page หน้าไว้ไหมนะครับ ผมจะเซฟไว้ในด้านนี้นะครับว่า ให้มันรายงานนะครับว่านี่นะครับมันขึ้นมาแล้วนะครับ เว็บนี้ที่เราโพสต์ไปเมื่อกี้นะครับ เห็นไหมครับ มาทันทีเลยเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือว่าเวลาที่เราเหมือนกับเราอยากจะรู้ว่าเฮ้ยมันทำงานให้ไหมนะครับ เราก็สามารถมามาตรวจดูตรงนี้ได้นะครับ เห็นไหมครับ สุดยอดไหมฮะ อ่า นี่นะครับ มันก็ยังเก็บลิงก์มาเพื่อรายงานเราให้ดูอีกด้วยนะครับ เป็นไฟล์ Excel นะนั่นเองนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่เหมือนกับว่าอ่า โพสต์สินค้าอยู่นะครับ แต่ไม่มีตัวช่วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สามารถช่วยเพื่อนๆได้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ สามารถที่จะโปรโมทสินค้าแบบออโต้ได้นะครับ รายได้นี่ก็เพิ่มขึ้นนะฮะแน่นอนครับผม พอเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกเว็บหนึ่งนะฮะ อ่านะครับ ไปเว็บที่เจ็ดแล้วนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้สามารถโพสต์สินค้าได้ไม่จำกัดนะครับ สนใจก็สามารถสอบถามผมโดยตรงได้นะครับ จะเป็นทางอีเมลนะครับ หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะครับ แต่เพื่อนๆได้เห็นวิดีโอแล้วนะครับ ว่าการทำงานคร่าวๆมันเป็นประมาณไหนนะครับ ก็น่าจะพอเข้าใจนะครับผม มาดูไปแล้วนะครับ มันเหมาะสำหรับเพื่อนๆไหมนะครับ ก็ยังมีหลายหลายรุ่นนะครับ ที่ผมทำอยู่นะครับ อืมโอเคนะครับ ในการที่สาธิตนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะที่ผมสาธิตนะครับ อ่าเดี๋ยวนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าไอ้ที่ผมทำเมื่อกี้นะครับมา report เป็นยังไงนะครับ มา report มายังไงนะครับ แล้วทำงานจริงไหมนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ลิงก์ ลิงก์ตรงนี้นะครับ ที่เราทำงานไปเมื่อกี้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างเป็นลิงก์ที่ เจ็ดแล้วกันเนาะ นี่นะครับ มันก็จะเก็บลิงก์นะครับ ให้เราอย่างนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ ก็จะเก็บลิงก์ให้เรานะครับ รายงานเรานะครับ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยนะครับ เอาไปอัปเดตได้นะครับในตัวนะครับ ตอนนี้จะขายควบคู่กันไปนะครับ จะเป็นตัว Auto Post กับ Auto Update นะครับ แต่วันนี้นะครับก็การสาธิตของผมก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อหรือว่าถามรายละเอียดผมโดยตรงได้นะครับ ว่า มันเป็นยังไงนะครับ แล้วราคาประมาณเท่าไหร่นะครับในช่วงนี้นะครับ สามารถสอบถามได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ